นะครับ เฮาก็สิมาเฮ็ดมื้อนี้ครับ เมนูกินตอนเช้าครับ บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับ หยุดงาน จะมาเฮ็ดเมนูง่ายๆ กินครับ ของที่มีอยู่ครับ โดยของที่มีอยู่ในตู้เย็น หรือว่ามีเฮาเก็บไว้แล้วก็มีไข่ครับ เมนูไข่ ขั่วไข่ครับ ภาษากลางก็ฮ้องไข่คน เดี๋ยวเฮาจะมาเฮ็ดกินกันครับ มาเบิ่งครับ จะใช้อุปกรณ์เฮ็ด ใช้หยังแหน่ ใช้หยังเป็นส่วนประกอบแหน่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ครับ อันดับแรกเลยเฮาก็สิมาหาผักครับ เอาไปใส่กับขั่วไข่นะครับ เฮาก็สิมาเอาต้นหอมครับ ต้นหอมนี้เฮาปลูกเองครับ ปลอดสารครับ มันเริ่มจะบ่นั่นแล้ว เฮาจะถอนไปทั้งต้นเลยครับ ไปใส่ นี่ครับ ผักชีครับ บ่ค่อยงามปานใด แต่เฮาก็ต้องใช้มัน นี่ครับ ลกเอาเลยครับ ถอนเอาเลย นี่ครับ เฮาได้ผักมาแล้วครับ นี่ครับ ผักที่เฮาไปเอามาเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเฮาจะมาเริ่มมาหั่นก่อน ซอยผักก่อนครับ แล้ว ครับ ใส่ไข่ไปทั้งหมดสี่หน่วยนะครับ แล้วมาปรุงกัน อันดับแรกเฮาก็ใส่ครับ ผงปรุงรสนะครับ เดี๋ยวแต่ก่อนมันสิใส่ซอสใส่น้ำปลา เดี๋ยวนี้ใส่ผงปรุงรสอย่าง มีผงปรุงรสแล้วมันก็ง่ายขึ้นครับ เฮ็ดง่ายๆ อย่าเฮ็ดยากนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ใส่พริกไทยน้อย ใส่พริกไทยครับ ต่อมา ก็ตีครับ ใส่ ตีได้แล้วเราก็สิมาใส่น้ำครับ กะเอาเด้อครับ น้ำนี่ มันใส่แค่นี้พอครับ ครับ เมื่อใส่น้ำครับ เมื่อใส่น้ำเข้าไปแล้ว เราก็เติมเหยาะน้ำปลาครับ ยี่ห้อนี้นิดนึงครับ น้ำปลาให้มันเพิ่ม เพราะว่าครับ มันใส่หลาย มันสิเค็ม เอาไปตี เราตี <coughs> ว่ามันเข้ากันแล้วครับ เข้ากันดีแล้ว เราก็เดี๋ยวสิมาคั่วครับทีนี้ ครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับ เปิดแก๊สครับ ใช้ไฟอ่อนๆ นะครับ เดี๋ยวมันสิไหม้ แล้วก็ค่อยคนมันครับ มัน ครับ เสร็จแล้วครับ ก่อนกินนี่ผมมักพริกไทยนะครับ ผมจะโรยพริกไทยไปหน่อยนึง พริกไทยอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เพื่อความหอมครับ ในการกินจริงๆ ต้องใส่แม็กกี้ลงไปพร้อมครับ ซอสแม็กกี้นี่ครับ เหยาะซอสแม็กกี้ โอเคเลยครับ แจ่มครับ เมนูนี้ผ่าน ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ